สวัสดีนะจ๊ะ สวัสดีจ้า เข้ามาแล้วกดหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ ติดตามผลงานทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะ มะม่วงพ่อ ขอบคุณนะจ๊ะ เสียงเขียดร้องสนั่นจ้า ฝนตกกบเขียดมันออก กบเขียดมันออก มาแหละมาการกบอยู่นะค่อย Thank you ขอบคุณนะจ๊ะ จ้า บ้านอยู่กลางทุ่งนาจ้ะ สวัสดีนะจ๊ะ พร้อมทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยจ้ะ มีนะจ๊ะ แอปดำชื่อเดียวกันนะจ๊ะ เข้าไปติดตามได้เลย ชื่อเดียวกันกับใน TikTok สาวบ้านนา มีหมดทุกอย่างนะจ๊ะ อันนี้ช่องจริงของแท้แน่นอนจ้า ทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะจ๊ะ มีเขียนไว้อยู่จ้ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เขียนร้องคนก็ร้อง ใส่นะ สวัสดีนะจ๊ะ เข้ามาแล้วกดหัวใจส่งหัวใจให้ด้วยจ้ะ ยังไม่นอนทักเข้ามาคุยกันได้นะจ๊ะ ชื่อเดียวกันจ้ะก็บอกแล้ว แอปดำชื่อเดียวกันนะจ๊ะ กดเข้าไปเลยจ้ะ ชื่อเดียวกัน ชื่อเดียวกันกับ TikTok สาวบ้านนา แอดอันเดียวกัน ร้องเพลง เป็นอย่าง Hello Thank you ได้หมดจ้า ติดตามผลงานใหม่ ทักที่หน้าโปรไฟล์ TikTok ได้เลยนะจ๊ะ มา สวัสดีจ้า